อยู่ที่ตลาดนัดไทยลาวนะครับมื้อนี้วันพุธเอ้ยวันพุธสันวันอังคารนะครับพี่น้อง แต่ว่าก็บ่เงียบปานใดแล้วมีคนหลายอยู่แล้ววันนี้เพิ่นฮ้องมาเมืองนี่ตอขุมนะครับโอ้อยู่นี่แหละเราขยันเอาหาตอหาแนวนั้นแนวนี้มาขายธรรมดาแล้วมีแมงแคงโอ้นี่เข้ามา เป็นโลเท่าไหร่พี่ราคาเดิมปะนี่
จ้าราคาเดิม
ราคาเดิมขีดละ80จ้า
จ้า
โลละ800นี่เป็นตอขุมโอ้ยโต
วันนี้โปรโมชั่นถ้าเป็นกิโลลดอยู่
อ๋อถ้าเป็นกิโลลดอยู่โปรโมชั่นโปรโมชั่นแม่ค้าใจดีเพิ่นบ่อยากขนกลับมามามา
จ้า
อ๋อโอ้ปลาตัวใหญ่ๆตัวนี้ตัวใหญ่มากนี่เทียบกับนิ้วนี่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 เทียบกับนิ้วตัวใหญ่เลย
เดี๋ยวไปเบิ่งต่อห้างกับต่อหลุม
อ๋อนี่คือต่อหางโอ้ต่อหางจะตัวน้อย นี่ต่อหาง
ต่อห้าง
ต่อหางตัวน้อยต่อหลุมมันจะอยู่ตรงไหนก่อน
ต่ออันในต่อห้างมันสิอยู่
ต่อหางมันก็อยู่ตามต้นไม้เนาะ
จ้า
แต่ว่าขั้นต่อขุมเลยครับ
มันอยู่ในดิน
ต่อขุมจะอยู่ในดิน
จ้า
อ๋อหวาอ๋อป๊าดแต่ว่าขั้นโตมันจะขนาดไหน
ตัวใหญ่ขนาด
เออต่อขุมต่อขุม โอ้แต่ว่าหลายเนาะอุดมสมบูรณ์เนาะนี่เทียบต่อขุมกับต่อหางธรรมดา อันนี้ต่อหางตัวน้อยต่อขุมตัวใหญ่ป๊าดไซส์ใหญ่มากเลย โอ้มีเพิ่นมีอีปูนำ
จ้า
เอ้าปูน้อย
ถุงละ20 บาท
ปูน้อยถุงละ20 บาทครับ เออ
น่าจะมาเอาที่นี่มาไปลอง
โอ้นี่บอกปูน้อยปูน้อย ปูน้อยตัวละ3 บาท
ได้ก็ได้แพง
ธรรมดาเพิ่นจะมีแมงแคงมาทุกทุกมือ
จ้ามื้อนี้
แมงแคงไม่ได้ลืม
แค่ข้าวสาร
มีแมงแคงมีกอยนะครับกรอย
จ้าคอยถุง30 บาท
กอยถุง30 บาทเอานี่ขาตีนหมูตีนงัวเหรอครับ
ของ จ้าของงัว
อ๋องัวงัวงัว
จ้า
โอ้ขายจังไหนครับ
มี60มี80
60 80อ๋อโอ้คนมักเนาะเอาไปต้ม
จ้า
กรุบกรุบกรุบคือมีของเป็นแต่ซื้ออยู่นี่นะครับเพิ่นจะอยู่ใกล้ๆตรงทางลงตลาดนี่แหละทางลงท่าเรือนะครับ ทางลงท่าเรือ ใกล้ๆกับร้านปลาร้า
ฟังคุณจะเป็นอะไรนะครับปลาคุณไข่ปลาเพิ่ง
อ๋อ
เป็นปลาเขื่อนลำปาวเนี่ยมาจากเขื่อนลำปาวครับ
ไข่ปลาจากเขื่อนลำปาวเอาไปเมือง
เขาเรียกว่าปลาตาต่ำปลาป้อมครับ
ไปเมืองทางนี้เมืองทางนี้อ๋อเป็นปลา
หวายครับแต่ก่อนมันจะเป็นปลาบึกกับปลาหวายแล้ว
ปลาบึกกับปลาหวาย เอาเหรอ เป็นบึกกายพันธุ์พุ่นน่ะเป็นบรรยาย เอาบ่อ๋อเป็นปลาบึกกับปลา
เขาเอาพันธุ์เนี่ยไปจากเนี่ยครับแม่น้ำโขงปลาบึก
อ๋อเป็นปลาบึกจากน้ำโขงไป
แล้วไปปล่อยที่เขื่อนลำปาว
ไปปล่อยที่เขื่อนลำปาว
ครับผมแต่เขื่อนลำปาวเนี่ยเขามีปลาสวาย
อ๋อ
มันก็เลยเซิงกันครับ
อ๋อมันผสมเอามัน
มันเลยกลายมาเป็นบึกหวายครับ
เป็นบึกหวายเอ้ามันข้ามสายพันธุ์ได้เนาะ
ครับ ครับ แล้วบางคนก็เรียกว่าปลาป้อม
อ๋อ
แล้วบางคนก็เรียกว่าปลาตาต่ำครับ
ครับปลาตาต่ำปลาป้อมแต่ว่าบึกหวาย
ครับผม
เอาตามมาเมืองแต่บ่เห็นเป็นโตเนาะเพิ่นแชะเพิ่นแยกชิ้นส่วนมันละป้าแต่หัวกับใหญ่ ขายจั่งใดครับหัวนี่
หัวละ 20 จ้า
เอ้า คือขายถูก
ขายถูกค่ะ มันขายยาก หัวมันบ่ค่อยมีคนอยากกิน
หัวละ 20 ป๊าด เพิ่นเอาไปเฮ็ดหยัง เอาไปนึ่งบ่
เอาไปนึ่งไปต้มยำ
อ๋อ ไปนึ่งไปต้มยำ แกงหน่อไม้ส้ม ป๊าด หัวใหญ่ หัวใหญ่
ขายออก 20 บาท
จ้ะ แล้วไข่เด้ครับ
ไข่โลละ 100 จ้า
ไข่โลละ 100
เนื้อโลละ นะครับ 80
เนื้อโลละ 80
เหลือแค่นี้จ้า
เออ เออ ให้ไปนึกก่อน ให้ไปเฮ็ดหยังกินดีเนาะ
ผัดเผ็ดก็แซ่บค่ะ อันนี้ต้มยำ ไปหมก
มันจะไม่คาวครับ
ต้มยำ
บ่คาวบ่ครับ
บ่คาว บ่คาว
บ่คาว
โอ้
ลาบกับบ่คาว ต้มกับบ่คาว
แม่นบ่ อีหลี
อย่างว่าพ่อ
เออ เออ เอาจักครึ่งโลนะครับ เอาไข่ครึ่งโล
220 อันนี้ 300
ได้บ่
หัวคอบ่แม่
ตัวนี้ครึ่งโล
จ้า เอาครึ่งโลเนี่ย พอดี เต็ม นี่นะ เราได้ไข่ไปหมกเนาะ เดี๋ยวเตรียมเครื่องไปหมก
ต้มยำก็ได้ค่ะ
จ้า จ้า เฮ็ดเพจครับ เพจพรหมวิสัยบ้านเฮานะครับ ฝากติดตามนะครับนี่ จ้า
อยู่พะเยายังติดตาม
จ้า มือห้านี้เพิ่นจะมีข้าวตอกแตกนะครับ มาเป็นกระสอบเลย แล้วเอาน่องงัว แล้วก็จะมีหมากเย็น แม่นหมากเย็นบ่ครับ
อันใดคะ
หมากอีหยังครับแม่
อันนี้บ่ค่ะ
จ้า
อันนี้หมากข้อเขียว
หมากข้อเขียว อ๋อ ผมนึกว่าหมากเย็น ผมว่าบ่ถูกจ้ะ มันฝาดๆ หวานๆ บ่ครับ
แก่ที่เขาไปตากแล้วมัน
หมากข้อเขียว
อันนี้หมากแคน ลูกแคน
เวลาเราก็คั่ว
อ๋อ หมากแคน
คั่วพริกแห้ง หมากแคน คั่วพอมันกรอบๆ เราเอาออก
จ้า เออ
ตำใส่กับบักพริกผง แล้วเฮ็ดแจ่วบองแจ่วหยังโบราณ
เออ บักข้อเขียวนี่บ่ค่อยได้เห็น จ้า นี่ เออ มาเบิ่งกัน ถ้าหลายคนก็บ่เคยกิน บักข้อเขียว มันมีหลายแนว อันนี้เห็ดบ่ครับ
อันนี้เห็ดเผาะจ้า
เห็ดเผาะ อ๋อ แต่ว่ามันขาว
เขาขูด ขูดดินออกแล้ว
อ๋อ ขูดดินออกแล้วมันขาว อ๋อ มาเบิ่ง มาเบิ่ง หม่องนี้เพิ่นมามุงกัน มีหลายแนว เออ แนวแบบว่าบางเทื่อเฮาก็บ่ค่อยได้เห็นโดนแล้วนะครับ อ๋อ นี่เพิ่นจะเฮ็ดเอาไว้ห่อข้าว
มันออกจะออกมันๆ ฝาดหน่อยนึงก็บ่ฝาด
จ้า แต่ว่าบักข้อเขียวได้ตั้งหลาย จ้า ทางนี้จะเป็นหนังทองนะครับ หนังทอง หนังทอง หนังทองมีหลายอย่าง เอา อย่างเลาะๆ ของบ่หลายปานใดนะครับ แต่ว่าก็ เออ มีแนวใหม่ๆ ให้เบิ่งอยู่นะครับ นี่ บักข้อเนาะ แม่นบ่ บักส้มมอบ่ <laughs> บักขามป้อม เขาว่าบ่ถืกจัก บักขามป้อมนะครับ บักขามป้อม เออ อันนี้มะม่วงหาวมะนาวโห่ นะครับ เออ อ๋อ แต่อันนี้บักขามป้อม เออ บางเทื่อเขาก็เอิ้นบ่ถืก เรียกไม่ถูก เรียกไม่ถูก คนมามุง มามุงกันก็ได้ขายของครับ มื้อนี้ไทบ้านมาย่างหลายอยู่นะครับ นี่ วันอังคาร แต่เขาออกมาสวยแน่ล่ะครับ จักหน่อยนะครับ บรรยากาศในโดม จ้า ได้มาแล้วก็เลยเอาถ่ายเล็กๆ น้อยๆ ให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ คนได้คึดฮอดบ้าน คนบ่ได้มาจักเทื่อก็เอา ได้แบ่งสู่กันเบิ่งนะครับ นี่น้ำก็ขึ้นหลายแล้วเนาะ นะครับ ด่านไทยลาวยังบ่เปิดนะครับ มีคนถามหลายคนอยู่ว่าอยากไปเที่ยว โอ้ นี่เป็นเส้นข้าวเปียก เส้นข้าวเปียก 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 จ้า เป็ดน้อย เป็ดน้อย จ้า ช่วงนี้จะเป็น <coughs> ผลไม้ตามฤดูกาล จะเป็นลำไยจ้า โอ้ย หน่วยใหญ่ ลำไยหน่วยใหญ่อยู่ จะกินจ้า ลำไยโลละ 35 บาท
เคยใส่เนาะ เอาไปใส่ไปก่อน 3 ครับผม
จะซื้ออยู่หน่วยใหญ่ๆ
ทอดเพิ่นบัดนี้ครับ เยอะแยะเลย ครับ
อันนี้ก็เป็นรองเท้านะครับ รองเท้า จ้ะ เอา แดดเริ่มออกแล้ว มันสวยเนี่ยจักหน่อยนะครับ วันนี้เอาออกมาสวยนะ ทำธุระหลายอย่าง นี่ มีเค้กวุ้นอร่อยอร่อยสวยๆ จ้า
สวัสดีค่ะ
นี่ มา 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 ตามมาชมวุ้นแฟนซีนะครับ แต่ว่าอันนี้จะตามมาดูนางเงือกนะ เมอร์เมดหมดแล้ว ต้องสั่งพิเศษ พรุ่งนี้มี พรุ่งนี้มี อ๋อ พรุ่งนี้จะเป็นที่คลองถมจะมี เดี๋ยวเราไปดู
มีห้าตัว มีหมีห้าตัว มีเมอร์เมดห้าตัว
อ๋อ มีเมอร์เมดห้าตัว หมีห้าตัว
ไปอุดหนุนได้นะคะ ไม่แพง
จ้า อันนี้กล่องละ 20 กล่องเล็ก 10 โอ้ กล่องเล็ก 10 บาท โอ้ ไม่แพง น่ารัก น่ารัก
จะทำไปขายในโรงเรียนค่ะ
อ๋อ น่ารัก น่ารัก มาสั่งได้จ้ะ มาสั่งได้
ร้านอะไรนะ นายที่วัด
อยู่ที่โรงเรียนชุมพลเนาะ จ้า นี่ มีน้ำ มีเสื้อ มีหลาย ขายหลายอย่าง ขายทุกอย่าง อ๋อ นี่มีหมอนตุ๊กตานะครับ โอ้ น่ารัก น่ารัก หมอนตุ๊กตาสวย โอ้ ใบละ 130 หมอนตุ๊กตา น่ารักดี น่ารักดี 139 139 จ้ะ เป็นหมอนตุ๊กตางานลิขสิทธิ์นะครับ มาดูได้จาก นี่ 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 อยู่ใกล้ๆ กับตรงหางพญานาคนะครับ โอ้ ตัวมินเนี่ยน หมีพูห์ คิตตี้ อ๋อ คิตตี้ <laughs> มีมินนี่ มินนี่ 139 นะครับ เป็นหมอน เป็นหมอน จ้า นี่ครับ แล้วก็มีเสื้อจ้า เสื้อสวยๆ ตัวละ 100 มือหนึ่งนะครับ มือหนึ่ง ราคาพิเศษ อ่ะ อันนี้ชุดเด็กจ้ะ ตัวละ 15 บาท กางเกง โอ้ กางเกงเด็ก โซนนี้จะเป็นโซนเสื้อผ้านะครับ ชุดเด็ก ชุดเด็ก อันนี้ก็เป็นกางเกงผู้ใหญ่ สองตัว 100 จ้า อ่ะ ในบ้านเฮาก็ย่างมาซื้อของกันหลายอยู่ครับมื้อนี้ คึกคักอยู่จ้ะ ตลาดบ่ได้เงียบเด้อมื้อนี้ คนน่ะ คนน่ะ ปลายเดือนพอดีนะครับ ปลายเดือน เพิ่นมามุงลอตเตอรี่กัน เอา คนน่ะ คนน่ะ โอ้ ญาติรางวัลที่ 1 กัน ผลไม้ เอาบักทันเนี่ยจ้า 20 บาท บักทัน 20 บาทนะครับ